นี่
นี่
สวัสดีครับ First take ครับ
เช็คหวัดไม่ดีเป็นแล้วแสบคอ
ตอนนี้อยู่ใน First take Minecraft
First take ไหมครับ
Prominent นะ
โพมิเนตอ้าว
Prominent สักอย่างนะครับผม2นะครับผม1ไม่รู้ครับ1ไม่เคยเล่นโอเคเรามาเลิกกันเลยดีกว่า
สอง อุ้ย บัตไฟ บัตไฟ
นี่เริ่มแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมแต่มันในมุมมองนี้ก็เล่นมุมมองนี้ไปเลย
ไป
มุมมองเดิมเบื่อๆละ
ไป ไป ไปไปไปจ้ะไปบัตไฟบัตไฟไปจ้า
ตีผีเสื้อ ตีผีเสื้อเพื่อ เดเวลเหรอ
ไม่รู้ในหลุมศพน่าจะมีของดีป่ะพี่เต้
หรอ
เวลาเจอดาบคาลิเบอร์เขาเจอที่ไหนอ่ะ
หินดิ
อ่ะแล้ว
ปักเพอเจอร์
นี่พี่เต้ตรงนี้
อุ้ย
กล่อง
กล่องส้มเอเค มีไดมอนด์มีค้อน
เอาโคมไฟคนละอันไหม ขออันนึงแล้วกันเอ้ยพี่เต้ดูท่าถือโคมไฟถือโคมไฟ
จ้ะ
เดี๋ยวหนูเป็นคนไฟ
เอเค
พี่เต้เจอเหรอเอาพี่เต้เจอจากไหนอ่ะ
ก็ในกล่อง
หรอพี่เต้ไม่เห็นไฟในกล่องเหรอ
ไม่เห็นครับ
เอาเจอไม่เหมือนกันพี่เต้หนูโคตรเกลือเลย
อ้าวไอ้เหี้ยแย่ละ
หนูเกลือหนูได้เนี่ย
เฮ้ยงั้นลองเอาไฟ
หนูเป็น คนไฟ
ลองเอาไฟเข้าไปในกล่องดิ
เอาไฟเข้าในกล่อง ตอนนี้เห็นยัง
ไอ้เหี้ยไม่ใช่วะ
ไม่ได้
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ต้องไปที่ขุด
นก
หนูขโมยหลุมศพแล้ว
จี๊บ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 ดูดิ นกตัวนี้
หนูขโมยหลุมศพ
จี๊บจี๊บ ดูนกตัวนี้สิ
อีเจ็บเจ็บหัวตัวหัวมันตูดเลย อุ้ย
เย้เค
พี่เต้
โคตรแรง
ยทุบมันด้วย skill เหรอ
เปล่าตีธรรมดา
ทำไมพี่เต้ติด skill อะไรด้วยอ่ะ
เนี่ยดูดิตีธรรมดา
อย่าทุบกูนะต่อยนะ
แรงอะ
ทุบกูต่อย คลิกขวาหนูเคยคลิกขวาใช้ skill ค้างหรือเปล่ากดค้างเปล่า
ไม่นะ
กดค้างยัง
อาจจะต้องใช้มอใส่มอนปะ
เหรอ
ค้อนมันหนักด้วย
ลองไปดูไหม
มาแน่เด้
หนึ่งเทียนหรือของอยู่ผีจะโกรธแล้วเนี่ย อุ้ยสนุกไหมน่ารักจังเลย
โอ้
ยังไม่เสร็จ quest อะไรด้วยพี่เต้มาเหยียบตรงนี้
อะไรวะเฮ้ยอะไรอะป้ายเหรอป้ายบอกทางเหรอ400 BL คือ 4,000 BL คืออะไรวะ
อาจจะเจออะไรหรือเปล่าอีก 4,000
ความสูงเหรอ
ทางยาวเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ไปทางซ้ายเหรอ
ไม่ใช่เราจะตามป้ายไหม
ไหน ไหน
หอคอย
อ๋อ ทำป้ายดีกว่าน่าสนใจกว่า 4,000 VL VL คืออะไรวะ
ตามป้าย นี่ดอกไม้มันเรืองแสงเหรอ
ใช่ปะมันใช่ออกมาเรื่องแสง
โอ้ ดีบีดีบีดี
เต้เป็นที่ของเต้แหละ
นำทางช้าเหลือเกิน เหรอไอ้พี่เต้
เนี่ย เดินมาตั้งไกลแล้วยังมีสีฟ้าขึ้นอยู่เลย
เสียงพี่เต้สู้ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้ย เย็ดเค
โว้
โคตรเท่
หนูมีตานะ
จ้ะดีละ ไปเดินภัยดินแดนแห่งความมืด
เดี๋ยวว่ามันไม่ดีเลยอ่ะมันลดคี15แล้วก็อะไรไม่รู้ดูบาลิตี้คืออะไรอ่ะ
พัง
พังเหรอ
เฮ้ยซอมบี้เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ค้อนแรงมาก
หมู อัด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  กินแค่อันนี้แหละ
แต่ค้อนนะไม่มีเฮ้ยอะไรอะแต่เจียน
เฮ้ย เฮ้ย
เอาลุย
เฮ้ยเราได้ quest อะไรด้วยอ่ะในสมุดพี่เต้ยก่อนเข้าไปมันมีศพนอนตายอยู่ข้างหน้าเข้าไปแล้วเหรอ
เยดเค ได้เห็นแล้วแต่เข้ามาเลยเหอะ
หนูยังไม่มีเอา โอ้
เข้ามาแล้ว <laughs> มีอะไรก็ค่อยเริ่มใหม่แค่นี้เอง
ไม่มีอาวุธเลย ไม่มีอาวุธเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็ดเคโอ้โหมีมันแต่ละชนิด
โอ้
เยอะด้วยตัวอะไรวะเนี่ย
ชื่อครับ
เฮ้ย มีโล่อะตอนนี้มีโล่อะ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะปล่อย
ไอ
skill เฮ้ยมันกระโดดโอ้
โอ้โหไอโล่ตัวนี้มี skill พุ่ง
โอ้ โอ้ ใช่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 มาแล้วบ๊ายบายเจอกัน
เออ เฮ้ยอันพุ่ง โอเคตอนนั้นตายแล้ว ไอตัวโล่อะ
อ๋อ รู้แล้วมันคือจุดเกิด
วัด เออ เออ เอ้ย
เชื่อพี่เต้
อืม
ข้างนอกหมดแล้ว
อืม